โอ้ว่าจะไม่ถ่ายครับนี่เก็บไม่ถ่ายครับ ว่าจะไม่ถ่ายครับแต่ตรงนี้สวยมากครับ ดูครับ ดูครับไปทางนู้น นี่ตรงนี้มีไข่ด้วยครับ น่าครับไปทางนู้นครับ
เก็บเลยนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเก็บเลยจ้ะ
เห็ดใส่ถุงแล้ว
โอ้ยไข่ไปถึงทางนู้นเลยอะ เรามองเห็นไข่เลย นู้น เราเก็บตรงนี้ก่อน มืดอยู่ในป่าอีกแล้วครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ
มีให้มาด้วยกันเลยสองคนนี้
เรื่องปกติครับ ดูตรงนี้ครับ กล้องก็เหลืองนะครับ มืดเลยครับ ไม่เป็นไรครับดูแบบเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ มันสวยเกินที่จะไม่ถ่ายครับ คน คนเก็บก็หมดแรงครับ
ละห้อยละเฮียอะไรจ้ะ
หมูมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับละโงกเหลืองตรงนี้ครับหนึ่งหมู่ใหญ่ๆเลยครับ
สวยเลยค่ะ
ไปถึงนู่นครับทางนี้กำลังสวยๆแล้วครับ ดูมาข้างต้นไม้ฝั่งนี้ครับ ดูครับดูครับ นู่นครับมีไข่ไปทางนู้นด้วยครับ ปักมีดไว้ทางนู้นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาบองโอนมีรักแฟนเห็ดนะครับ
มาสักพักแล้วจะลืมสวัสดี
วันนี้เป็นวันที่เอ่อยี่สิบเจ็ด
นี่เก็บ
พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้พามาที่ป่าคะนานะครับมาเปิดคลิปกับละโงกหมู่นี้ครับ นี่ครับเปิดกับหมู่นี้เลยครับหมู่ใหญ่ๆเมื่อกี้นี้ครับ ดูครับโอ้โหดอก กำลังสวยๆเลยครับ อ่ะทางนี้ก่อนจ้า สองดอก หมู่ใหญ่เลยครับหลายสิบ หลาย
ห้าสิบดอกถึงอ่ะ
เออถึงเลย ไข่ด้วยนี่
ถ้านับไข่เกิน ถ้านับอันจุ่มๆถึงห้าสิบดอก
โอ้ยอลังการละโงกเหลืองครับละโงกขาวไม่ค่อยเหลือครับเพราะ มันจะชอบขึ้นที่โล่งๆแล้วเขาก็ส่อง
มันใหญ่เลยชู
เอาหมดครับแต่ก็ได้บ้างครับ
ได้เลยจากเขาดอกสองดอก
สังเกตท่าคนเก็บครับพิงต้นไม้พิงเถาวัลย์แล้วครับ
พิงต้นไม้อย่างสบายเลย สบายอกสบายใจเลยค่ะ
สาวเขมรเรียกว่าจะเปี้ยเวอร์แล้ว
ต้มรุยเปียเวอ
อ่านี่ครับมาต่อเก็บไข่ต่อตรงนี้ครับ ไข่กำลังปรินะครับไข่กำลังปริ ตัดขา นี่ครับมาทางนี้หลายไข่แล้วครับ
ทำไมคนที่ขี่รถผ่านเราไปเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ เห็ดขึ้นจน แล้วเขามาไม่ถึงนี่บอกเป็นไปไม่ได้
เขาถึงเลยเขาไม่ค่อยได้เดินมั้ง
เขาหาแต่ตามทางนะ
หรือว่าตรงที่เขามัน เขามีที่แต่โดนเอาไปก่อนอะไรเงี้ย
อืมตรงนี้อีก
เออ
นี่ตรงนี้อีก
อ่าอุ้ยทางนี้ด้วย เกินห้าสิบนะถ้านับไข่ด้วย
เกิน ได้ค่ะแต่ตาเกียร์ของปุ๊บ
โอ้ยทางนี้ด้วยครับ
เยอะอย่านะจ๊ะ
จะทำหักหมดอ่ะนะ
มีใครแย่งสักหน่อย
วางก่อนก็ได้มั้ง ยังไม่เต็มหรอยังไม่เต็มมือ
เต็มอยู่
<laughs>
อันนี้อะไรกินหมด ไป
เจ้าของเขาก็กินบ้างแล้ว มันบานดึงเอาแต่นี้เลยถุงเท้ามันเอาไว้นู่นแหละตัดเอาเลย
นู่
อ๋อต่อไปทางนู้นเลยครับ นู่นมีไข่ด้วย
แมงกินหมดแล้ว
แมงกินขาจนมันสูงไม่ได้
นู่ หัวมาจากไหน
ทำ ทำหัวหลุด บอกแล้วว่าเต็มมือแล้วเอาอันนี้ เออ โอ้ยคืออยู่เด้อครับหมูนี้
เต็มตะกร้าแล้วค่ะ
นี่ไข่ถึงนี่ครับ
งูใหญ่อยู่นู่น
โอ้ยเป็นร้อยดอกเลยครับไข่ถึงนี่เลยครับ
ขึ้นไม่ไหว เจอเถาวัลย์ สมพ่อแต่เวลาเขาเห็นนี่เขาโก้จังเลยเนาะ
อืม ก็สาเขมร แปลว่าขูดแปลว่าเขี่ย
เขี่ยคุยเขี่ย เขี่ยต้นเขี่ยใบไม้
นี่นี่นี่เต็มเลยเห็นไหม นี่นี่นี่ ลงถึงนู่นเลยเห็นไหม
ไหน
นู่น ยังมีลูกน้อยๆอีกดู
ว่ามันไปลูกเลย
นี่นี่ทางนี้อีกสองไข่
ไม่ถึงเก็บ ร่มเขาเลยนะ
ละโงกขาวครับตรงนี้สามจูมสวยๆเลยครับ นี่ครับโอ้ยดอกกำลังน่ารักตะมุตะมิเลยครับ อืม เดี๋ยวจะลองดูใกล้ๆแถวนี้ครับ ตรงนี้ครับละโงกเหลืองสีจูมครับ กำลังสวยๆเลยครับ มีอันน้อยๆครับ ละโงกเหลืองตรงนี้หนึ่งหมู่ใหญ่ๆเลยครับ
น่าจะหลายดอกอยู่นะ มันก็อยู่ติดกันด้วย
ละโงกขาวอาจจะหายากหน่อยครับเพราะว่ามันใหญ่เขาส่องเห็นง่ายครับ ละโงกเหลืองก็ยังพอมี
แล้วงอกเหลืองมันแอบขึ้นตาม
ตามใกล้ๆตอไม้ โอ้ยแต่หมู่ใหญ่ๆอยู่นะ <laughs> อ้อมหลวงอ้อมต้นไม้
โอ้ไม่ถึง ต้องเปลี่ยนมุมจ้ะ
เก็บมาจากด้านนี้ก็ได้อ๋อยุงกัดหู มีแม่มันด้วย
แม่มันไว้ที่หลัง
จอ
เอาลูกมันก่อน
เองต้องไม่เห็นอันหนึ่งแน่นอนเลยตรงนี้
ตรงไหนจ้ะ
เก็บให้หมดก่อน
หมดแล้วจ้ะ
เออขวามือ
เนี่ย
ใต้ใบไม้ นั่นแหละ
<laughs>
เก็บแม่มันด้วย
โอ้ เกือบโดนลูกมันอยู่ใต้ใบ
หนูมีลูกแล้วเงา
แล้วง่า
<laughs> เออเริ่มคือแล้วเริ่มคือแล้ว
เริ่มแล้วจ้ะ
แล้วงอกเหลืองตรงนี้อีกหนึ่งจุ่มครับโอ้ ห้าดอกอยู่นะครับ งอกขาวตรงนี้ครับเหลือจากเขา เหลือจากรอยเขาเคียครับหนึ่งจูมครับ โอ้ใหญ่อยู่นะครับ อู้หักเสย โอ้อุตส่าห์ว่างัดแล้ว ละโงกเหลืองตรงนี้ครับ สี่ดอกครับผม อึ ตรงนี้ครับสี่ไข่ครับ โล่งๆเลยครับ ละโงกเหลืองครับน้อยๆสามจูมครับ
พี่นึกว่าคุณคุยเดินไปเดิน ถ้าตัดลำคุยก็
กระจุกนี้ครับสี่ไข่ครับ อุ้ย สองไข่ตรงนี้ครับละโงกขาวครับ โอ้ตรงนี้เพิ่งออกแตกจากไข่ครับดูครับ สามสี่ไข่อยู่ครับ อ่ะเก็บเลยจ้า เหลือไหมนี่อันนี้
เกือบหมดจ้ะ
<laughs> แมงกินครับดูครับ อันใหญ่แม่มันอันนี้ เอาแม่มันถ่ายอะไรเนี่ย ตรงนี้ไข่ครับ อันนี้เพิ่งแตกออกจากไข่ครับ
โอ้ไข่มันลึกนะ ไข่มันอยู่ลึก เยอะเกินค่ะ
โอ้เห็ดผึ้งข้าวน้อยตรงนี้บานแล้วครับ
ยังแข็งอยู่
จริงป่ะ เยอะอยู่นะ
เยอะเลย
นี่นี่ครับ
เอานี่ไปละ
โอ้ยังได้อยู่แข็งๆเลย
ยังแข็งอยู่
เมื่อวานก็มานะแต่ไม่ไว้ ตรงนี้สวยๆเลยครับ คลานแล้วเด้อ
อันเล็กก็มี
ทางโน้นด้วย ผึ้งข้าวน้อยครับตรงนี้ โอ้โหหนึ่งหมู่เลยครับ ดูดูดูครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เอาเก็บเลยอันนั้น เอาเขาเก็บแล้วเด้อ เย็นนะครับช่วยกันเก็บก่อนครับ
เป็นเป็นโพเลย
ดูดูอันนี้โอ้โห เอาเก็บดิ
อืม
อันนี้ด้วยนี่สวยๆสองอัน มาทางนี้ด้วยครับ ผมก็เก็บทางนู้นครับผมก็เก็บทางนี้ครับ
นี่จ้ะ
อ่ะตรงนี้ครับสวยๆเลยครับ นี่อันสวยๆอีกกระจุกหนึ่ง อย่าเอาญาติมันด้วยมีญาติมันด้วยนี่ มีญาติมันขึ้นใกล้ๆกันเหมือนกันเลย ขึ้นกับญาติมันเลยนั่นน่ะ
เอามันก็สนิทสนมกันเนาะ
ทางนี้ครับดอกสวยๆเลยครับ อู้อันนี้ข้าวดงหรือข้าวน้อยนี่ ข้าวน้อยครับแต่สวยครับ
เก็บเศษเลย
ดูครับร่มนี้ นั่นไง
เดินไปเดินมาก็ยังเห็นอยู่
เน่าทิ้งไปครึ่งหนึ่งครับ นี่เต็มถุงเลยครับ หนึ่งถุงแล้วเอ๊ะตัดขาไหม
เอานี่ใหญ่แท้เขาดงมั้ง
ข้าวน้อยเลย
เขาน้อยอยู่ นู่น
นี่ข้าวดงครับ โอ้มันก็มองยากอยู่นะ เดี๋ยวนะครับเก็บกองเก็บกองครับ มันมีทั้งเอ่อบานอย่างนี้ครับแล้วก็มีทั้งนี่ตุ่มๆแบบนี้ครับ นี่มองยากเลยครับ วันนี้โดนแมงกิน นี่ครับเก็บได้หัวหลุดหางหลุดหมดเลยครับตื่นเต้น ตรงนี้ครับ
กำลังงามเลย ว้าย
ละโงกขาวครับตรงนี้หนึ่งดอกครับ หลายดอกอยู่ครับแต่เน่าหมดครับเหลืออยู่ดอกเดียว ตรงนี้อีกหนึ่งไข่ครับ โอ้ยหนึ่งจูม <laughs> ตรงนี้อีกหนึ่งจูมครับ โอ้สวยๆเลยครับ เห็ดกอแดงครับตรงนี้ โอ้สองกระต้าเลยครับเริ่มเริ่มคือแล้วครับเริ่มคือแล้วครับ ในถุงอีกครับ ขึ้นเข้ากำครับตรงนี้ มีดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ แซ่บนะครับผึ้งนี้ ตรงนี้ครับละโงกเหลืองครับหมู่ใหญ่เลยครับ ดูครับไปถึงนู่นทั้งขาวทั้งเหลืองขึ้นด้วยกันครับ ไปถึงนู่นไกลๆทางนู้นครับโอ้โหไปถึงนู้น นู้นจริงๆนะครับเย็นแล้วก็เลยอ่ะถ่ายกันอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้สวยๆตรงนี้หน่อยครับ นี่ครับ นู่นครับไปถึงนู่นครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บช่วยเก็บมาจากทางนู้นครับ นี่ครับตรงนี้ นู่นครับไปถึงนู่นครับ นู่นครับเหลืองๆตรงนั้นไปนู่นไปนู่น ต่อไปทางคนนั่งเก็บทางนู้นครับ นู่นครับคนนั่งเก็บทางนู้นครับ โอ้ว่าจะไม่ถ่ายครับนี่เก็บไม่ถ่ายครับ ว่าจะไม่ถ่ายครับแต่ตรงนี้สวยมากครับ ดูครับ ดูครับไปทางนู้น นี่ตรงนี้มีไข่ด้วยครับ น่าครับไปทางนู้นครับ
เก็บเลยนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเก็บเลยจ้ะ
เห็ดใส่ถุงแล้ว
โอ้ยไข่ไปถึงทางนู้นเลยอะ เรามองเห็นไข่เลย นู้น เราเก็บตรงนี้ก่อน มืดอยู่ในป่าอีกแล้วครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ
มีใครมาด้วยกันนะสองคนนี้
เรื่องปกติครับ ทิ้งมีดไว้ตรงไหนวะโอ้นี่ นี่นี่ไข่นี่ นี่ก็ไข่ ดูตรงนี้ครับ กล้องก็เหลืองนะครับ มืดเลยครับ ไม่เป็นไรครับดูแบบเหลืองๆอย่างเงี้ยครับ มันสวยเกินที่จะไม่ถ่ายครับ คน คนเก็บก็หมดแรงครับ
ละห้อยละเฮียอะไรจ้ะ
อู้มีใครด้วยเปล่า
ขึ้นไม่ได้ มันโดนรากไม้ดันไว้
อ่า อืม สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้ครับหมานสุดๆครับนะครับสองตะกร้าครับใส่ถุงอีกครับ
สามครับ
ขึ้นทุกเห็ดครับละโงกเหลืองละโงกขาวครับแล้วก็ผึ้ง
พึ่งก็ เก็บทุกอย่าง
ผึ้งแต้ก็เยอะนะแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ
แต่เยอะมากเลยแต่ไม่ค่อยได้เก็บ ไม่ค่อยได้เก็บไม่ค่อยได้ถ่าย
เดินหาแต่ละโงกครับดูครับละโงกเยอะมากครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่มนเพิ่มมูจีหลังขนาดนะแม่มน
นี่ครับ ป่าคะนาครับออกมาดึกแล้วครับมี พี่น้องมาจากหนองกี่ครับมาส่องเห็ดครับ
มาจากน้องกี่ มาตั้งแต่หัวค่ำ
มาตั้งสองตะกร้า
ครับ
จ้ะ
มาแต่บ่าย
ไม่มีรถขึ้นไป
มาแต่บ่าย
หยิบ
ใส่เลยค่ะไม่ได้ว่าค่ะบื้นไอ้กับบื้น
แต่ว่ามาถึงป่าหกโมงเย็น
ครับ
จะไปนี่เราก็ไม่กล้าเข้าเนาะ
เรื่องไม่เครียด เดินเดินขึ้นไปไม่ไหว พวกหนุ่มๆเข้าไปเหลือแต่คนเฒ่าอยู่
ครับ
เดินขึ้นไปบนค่ายนะ
รอเนี่ยรอน้องเขามอไซค์อยู่นี่
แล้ว
แล้วกลับกี่โมงคะ
เฮ้ยแต่เว้ยไม่พรุ่งนี้เช้า
ว่าจะกลับพรุ่งนี้ค่ะ
เช้าเลยอ๋อเช้าก็หาต่อสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับอ๋อครับผม
บ่าย จ้ะ ยังไม่ได้หาเลยนี่เพิ่งมาถึง
ครับอ๋อนี่เพิ่งมาถึงครับผม
จ้ะ
เอาเห็ดอะไรดอกจะไปเก็บเห็ดแป้ง โอ้เห็ด
อ๋อ
หาเห็ดแป้ง
แป้งข้างล่างนี่ เฮ้ย
เห็ดแป้งยังกับเห็ดตะไคร้ครับ
เอาเห็ด ยังกับเห็ดไข่
เห็ดมันใหญ่อะนะ
เออ มันมันกำลังขึ้นสวยๆอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาเก็บ